สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับดิฉันสิริพรประสิทธิ์เสริฐค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก ซี อี โอ and ดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์ ค่ะ ที่จะเข้ามาพูดถึงยุทธศาสตร์ ดีเน็ทเวิร์ค วันนี้ว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างค่ะ โดยอาจารย์สาครใสกมลค่ะ ประธานผู้ก่อตั้งจะร่วมพูดคุยกับเราค่ะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะ ดีเน็ทเวิร์ค วันนี้อายุอานามเท่าไหร่อ่ะเริ่มจาก ดีเน็ทเวิร์ค
นะครับ
ก่อนค่ะ
ผ่านไปห้าปีแล้วครับ
ห้าปี
ก้าวสู่ปีที่หก
ก็ถือว่าก้าวย่างที่มั่นคงละ
ปีนี้ ครับมั่นคง
ค่ะ โลกเครือข่ายวันนี้เปลี่ยนไปปีที่หกได้มีการปรับเปลี่ยนตามโลกยุคดิจิทัลด้วยไหมคะ
เราต้องเปลี่ยนมากครับต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแบบคือต้องแบบเป็นหน้ามือหลังมือเลยก็ว่าได้
ค่ะ
นะครับแต่แล้วยังยังคงแบบอันเดิมไว้อยู่
อืม
นะครับเมื่อก่อนเรียกว่าคือระบบออฟไลน์นะฮะอ่า
ค่ะ อาจารย์เปลี่ยนยังไงจากออฟไลน์ในอดีตมาสู่ออนไลน์
นะครับ นะคือจากเดิมออฟไลน์นะครับมาสู่ออนไลน์
ค่ะ
ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับต้อง
อืม
คือเป็นการเปลี่ยนกลยุทธ์ในการตลาดมากกว่า
อือฮึ
นะครับแต่อย่างอื่นก็คือจะมีการคงเอาไว้นะครับแต่ว่าเรื่องของการตลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากต้องตามเหตุการณ์
อือฮึ อือฮึ
ให้ตามให้ทันสมัยตามให้ทันยุค
ค่ะ อือฮึเพราะฉะนั้นในระบบออฟไลน์ยังใช้ได้ไหมคะวันนี้
นะครับ นะครับคือออฟไลน์นี่นะครับคือยัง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 ต้องมีนะครับ
อืมค่ะ
เพราะคือขายตรงนะครับมันจะต้องมันต้องมีบุคลากรนะฮะที่มีความสามารถเรียกว่าการสร้างผู้นำนะครับถึงเราจะทำออนไลน์ก็จริงนะครับแต่ว่าคือคือออนไลน์ก็ต้องใช้คนทำอยู่ดี
ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
นะคือคนเนี่ยต้องมีภาวะของการเป็นผู้นำ
ภาวะของการเป็นผู้นำอืม
เป็นผู้นำครับ คือขายตรงนะครับไม่ใช่เป็นแค่เพียงการขายของอย่างเดียว
ค่ะ
แต่มันต้องมีสิ่งมาเกี่ยวข้องด้วยคือการสร้างคนสร้างบุคลากรมันต้องให้บุคลากรที่ทำออนไลน์นั่นแหละครับมาเป็นผู้นำมีความรู้นะมีความรับผิดชอบ
อืมค่ะ อือฮึ อืมค่ะ
เรื่องการควบคุมอารมณ์ อีคิว
ค่ะ
ไอคิว
อือฮึ
พัฒนาบุคลิกภาพ
อือฮึ
การพูดการคุยมันต้องมีการอบรมต้องมีการประชุมกันอยู่ต้องฝึกการพูด
อืม เหมือนเอาระบบ อ่า คนที่เป็นออนไลน์มาช่วยสอนออฟไลน์
คือคนที่ทำออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยคือความเป็นผู้นำก็ยังไม่มีเท่าไหร่
ค่ะ อืม ออนไลน์ไม่มีความขาดความเป็นผู้นำ ต้องพูดอย่างนี้
ยังยัง ถูกต้องยังน้อยอยู่ครับมันต้องมีการเอาระบบออฟไลน์ครับมาฝึกความเป็นผู้นำนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
มาเข้าหลักสูตรอบรมจิตวิทยา
ค่ะ
ให้ความรู้เติมความรู้อะไรต่างๆเรียนรู้กันเนี่ยมันต้องมีการสร้างสร้างแบบนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ เหมือนเหมือน เหมือนอย่างนี้ ออฟไลน์ก็ มีความเป็นผู้นำแต่ขาดโลกออนไลน์
ออนไลน์ยังขาด
โลกออนไลน์ขาดความเป็นผู้นำ
ความเป็นผู้นำ
ก็มาพึ่งโลกออฟไลน์
ออฟไลน์มันต้องสองระบบต้องจอยกันนะครับทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือตอนนี้คือยุคนี้นะครับในการที่จะทำธุรกิจนะครับในการที่จะสื่อสารกับบุคคลสื่อสารกับผู้คนนะครับคือมันต้องผ่านออนไลน์
อือฮึ
นะเพราะมันเข้าถึงได้มากกว่านะครับเมื่อก่อนออฟไลน์แล้วเข้าถึงทีละหนึ่งคนทีละสองคน
ค่ะ อือฮึ
นะครับคือตอนนี้ออนไลน์มันเข้าทีหลักหมื่นหลักแสน
ค่ะ
หลักล้านก็ว่าได้ครับ
ค่ะ
มันเร็วกว่าครับฉะนั้นแล้วคือมันต้องเลือกช่องทางในการที่จะสื่อสารคือใช้ออนไลน์
อืม ค่ะ
นะนี่คือประเด็นสำคัญ
ค่ะการกลับขับเคลื่อนคนในระบบออนไลน์เนี่ยในในที่แบบเราเจอหลักพันแล้วไปหมื่นไปแสนเนี่ย
นะ นะครับ
มันยากมากเรามีวิธีการจัดการอย่างไรอะคะ
จัดการนะครับ
ค่ะ
คือมันมีความโชคดีของของคนยุคสมัยนี้นะครับมันมีระบบโซเชียลนะครับคือการสื่อสารเป็นเครือข่ายสังคมโซเชียลนี่นะครับมันมาช่วย
อือฮึ ค่ะ อือฮึอือฮึ
มีอุปกรณ์นะครับมีทั้ง Facebook มี Instagram มี YouTube มีต่างๆคือมันมีสื่อเยอะมากมายครับเราสามารถที่จะเลือกสื่อเหล่านี้ครับมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจเครือข่ายของเรา
อือฮึ ค่ะ
นะครับเราจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะครับเป็นตัวสื่อสาร
อือฮึ
ใช่แล้วคือในการที่จะใช้อุปกรณ์ในการสื่อสารเหล่านี้เป็นนะครับคือ
อืม
คนจะต้องมาศึกษามาศึกษามาเรียนรู้วิธีการใช้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วคือคำว่าศึกษาและเรียนรู้เนี่ยนะครับ
ขอ อือฮึ
ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ต้องเก่งคอมพิวเตอร์ต้องมีความชำนาญเป็นพิเศษจึงจะใช้ระบบโซเชียลเป็นระบบออนไลน์เป็นครับ
อืม
ที่ผมได้ฝึกอบรมมาอยู่ระยะระยะหนึ่งแล้วนะครับผมผมพูดได้เลยว่าไม่จำเป็นต้องชำนาญขนาดนั้นนะครับคุณใช้โทรศัพท์เป็นคุณเล่น
ค่ะ อืม
Facebook เป็นพื้นฐานเนี่ย
แค่กดเข้าไปอินเทอร์เน็ตได้
ถูกนะครับอินเทอร์เน็ตได้นะครับเท่านี้คุณก็สามารถที่จะทำการค้ากับเราได้
อืม ค่ะ อือฮึๆอย่าไปกังวลมัน
นะครับนะ อย่ากังวลนะครับ
เพราะว่าคน คนรุ่นเก่าอาจจะกังวล โอ้ ฉันเปิดเป็นไหมเนี่ย ฉันจะจิ้มตัวไหน
คือไอ้ที่เราฝึกอบรมมานะครับที่บริษัทเรามีตั้งแต่เด็กวัยรุ่นนะครับจนถึงผู้สูงอายุหกสิบอายุหกสิบ
ค่ะ
เจ็ดสิบปีก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำโซเชียลกับเราได้
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ถ้าถามว่าทำไมเราต้องเลือกไอ้ระบบออนไลน์โซเชียลหรอครับเพราะเราดูสถิติมันนับวันโตขึ้นนี่ฮะ
อืม
โตขึ้นอย่างเช่นว่าตอนนี้คือประชากรไทยนี่คือคือทาง Google นะครับเขามีการสัมมนาเขามีการแจ้งแจ้งข่าวสารออกมานะครับว่า
อือฮึ
ประชากรไทยตอนนี้นี่คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือใช้อินเทอร์เน็ตนะครับนะในการสื่อสารกันนะโลกอินเทอร์เน็ตนะคือเท่ากับ
ค่ะ อือฮึ อืม
ยี่สิบหก ล้านคน
อืม
นะซึ่งเทียบกับเพื่อนบ้านนะครับอย่างเช่นมาเลเซียนะ
ค่ะ
มาเลเซียเขาใช้อยู่ถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับถ้าหากว่าอีกระยะอีกสักห้าปีผมคิดว่ามันจะโตขึ้นนะถ้าประเทศไทยเนี่ยเล่นอินเทอร์เน็ตกันนะครับถึง
ค่ะ
หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับ สี่สิบ ล้านคนนะครับ
อืม ก็เกินครึ่งหนึ่งของประชากรที่มี
เกินครึ่งครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยเราจะค้าขาย สินค้าของเรานะครับ
ค่ะ
เราต้องสื่อสารกับคนกลุ่มนี้นะครับ
อื
นะสี่สิบกว่าล้านคนเนี่ย
ม คอร์สเราเข้าไปเนี่ย สมมุติเรามีการแบ่งแยกไหมว่า โอเค วัยรุ่นเข้าเวลานี้ วัยกลางคนเข้าเวลานี้
คือเราสอนรวมครับ
ค่ะ
นะเพราะมันไม่ยากคือหลักสูตรเราจะมีอยู่ห้า
อืม
step นะครับเราจะมีการปูฐานนะ
อืม ห้า สเต็ป
ห้า step นะครับคือจะมีการปูฐานให้ทุกคนมีความเข้าใจเรื่องการใช้อุปกรณ์ก่อน
อืม นี่คือสเต็ปที่ หนึ่ง
นะครับเราจะมีการเช็คว่าอุปกรณ์ของคุณพร้อมไหม
ค่ะ อืม
นะคุณใช้เน็ตแบบไหนคุณใช้กี่ G กี่ G กี่ G สาม G สี่ G
อืม
อุปกรณ์พร้อมไม่พร้อมเช็คอุปกรณ์
สาม บีบี
อ่า
ไหมอุปกรณ์ต่อเชื่อมได้ไหมไวไฟมีหรือเปล่า
อะไรต่างๆ ถูกเราต้องมีการคือเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเราต้องบอกว่าคือคุณต้องมีการเปลี่ยนอุปกรณ์นะคุณต้องใช้อย่างนี้อย่างนี้จะมีการเช็คพื้นฐานตั้งแต่อุปกรณ์เลย
ค่ะ อื
นะอุปกรณ์เสร็จ
มนั่นหมายความว่าคุณต้องลงทุนทางด้านมือถือเพื่อให้เกิดความเร็วอย่างน้อยๆ
ครับ ครับ อย่างน้อยอย่างน้อยขั้นต่ำขั้นต่ำต้องมีโทรศัพท์มือถือ
อา นะคะ เพราะว่าต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็รับได้ทุกที่ ไม่ใช่ว่า
ครับ
ออกจาก Wi-Fi แล้วหายไม่ได้
ถูกต้องมีเน็ตต้องมีเน็ตด้วยอะไรต่างๆด้วยอันนี้คือสำคัญ
อืม ๆๆค่ะ อืม
นะจากนั้น
นี่คือขั้นตอนที่ หนึ่ง
หนึ่งครับก็มีการเช็คอุปกรณ์เขาแล้วก็
ค่ะ
มีการสอนนะครับว่าการที่คุณจะมีการทำการค้าผ่านโซเชียลเนี่ยคุณจะต้องการโพสต์คุณต้องเป็น
อือฮึ
โพสต์แบบไหนยังไงต่างๆ
ค่ะ
ส่วนเนื้อหาคอนเทนต์ทั้งหลายเราจะมีการจัดการให้เขียนให้
อืม อืม
แต่ต่อวิดีโอให้ต่างๆให้เราจะเตรียมอุปกรณ์ไอ้พวกคลิปวิดีโอพวกไอ้
เตรียมคลิปต่าง
ข้อความทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วครับ
ๆมาเพื่อเพื่อจะให้เขาเล่นด้วย
ถูกถูกเราเตรียมให้หมดเลย
อ่าเพื่อเพื่อโพสต์ให้ได้
คือบริษัททำ ถูกถูกบริษัทบริษัททำนะครับ
อืม อือฮึ
คือไม่ใช่ในรูปแบบของไม่ทีมเรียนรู้ทำกันเอง
อ
บริษัทเปิดคอร์สสือนบริษัท
ม
support ด้านสื่อเหล่านี้ให้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ๆ เพราะว่าการตัดต่อถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
สำคัญครับมันมันต้องมีส่วนนี้
อืมๆ
support ด้วย
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นการออกคลิป
นะครับ
การเล่นคลิปแต่ละเรื่องนี่คือสำ สมาชิกสามารถคิดเองแล้วก็โพสต์ได้เลย
ก็ก็ได้ครับได้แต่ว่าบริษัทจะช่วยอีกทางหนึ่ง
อืมเราก็มีเครื่องมืออุปกรณ์ให้
นะครับ มีมีมีให้
นี่คือข้อที่ สอง สอนโพสต์ ข้อที่สาม
ครับ ครับ
ค่ะ หก ขั้นตอนที่ ที่พูด
ครับก็จะว่ากันไปนะครับถึงการตอบลูกค้า
อ๋อ ต้องมีการตอบคำถามด้วยยังไงก็ประเด็นนี้ทิ้งไม่ได้
นะ ตอบลูกค้า ไม่ได้ครับคือคือสินค้าเนี่ยในการที่เขาเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายกับเรานะ
ค่ะ อือฮึ
คือเราจะมีการวางแผนให้แล้วนะครับว่าคือการเลือกสินค้าสินค้าตัวไหนนะครับที่มันเหมาะที่จะทำโซเชียลนะครับอย่างเช่นสินค้าตัวนี้มันตัวสายตานะครับคือประชากรนะครับสิบสี่ล้านคนมีปัญหาเรื่องสายตา
อืม อืม
ซึ่งตลาดตอบรับเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับแล้วก็สินค้าก็น้ำหนักเบา
ค่ะ อือฮึ
มันเป็นนวัตกรรมนวัตกรรมใช้แล้วเห็นผล
อือฮึ
เราเลือกสินค้าให้แล้วนะครับแล้วก็มีการเขียนเนื้อหาคอนเทนต์ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มีคลิปวิดีโอการผู้ใช้ดีใช้เห็นผล
อืม เป็น Case Study ให้อืม
ก็จะ เป็น case study ให้ต่างๆคือเตรียมพร้อมให้หมดเลยครับแล้วคุณก็ทำหน้าที่โพสต์ของคุณ
ค่ะ อืม
อย่างนี้ครับนะ
ก็คือ แค่โพสต์แล้วก็ใน ในสินค้าในตัวสินค้ามีการอธิบายรายละเอียดให้
ครับ ละ ละเอียดแล้วนี่คือการตอบคำถามก็จะมีการ train ให้อีกนะ
นี่คือ อืม
train การตอบลูกค้าลูกค้าถามอย่างนี้คุณตอบแบบไหน
อ๋อ
เราทำตำราขึ้นมาให้เลยนะฮะ
มีถามตอบ ถามตอบให้
มีตำราให้มีเป็นเล่มเลยฮะ
อื
เราทำขึ้นมาเลยว่าคือลูกค้าจะมีคำถามกี่แบบในการขายสินค้าแต่ละตัวนี้
ม งั้น งั้นแสดงว่า จะถามแบบไหนเราก็มีคำตอบให้ทั้งหมด
คำตอบมีถูกเพราะว่าเพราะเราเรามีคนที่ทำแล้วมีมีประสบการณ์แล้ว
อ๋อ มีความเชี่ยวชาญในตัวสินค้าตัวนั้น
เชี่ยวชาญถูก คือผมคิดว่าในการทำโซเชียลผมคิดว่ามีความชำนาญด้านใดสำคัญผมว่าชำนาญด้านการตอบลูกค้าการชำนาญด้าน
ค่ะ
Product ผมว่าสำคัญ
ถามตอบถามตอบอืม
ผมว่าอุปกรณ์เนี่ยผมว่ายังไม่ได้เน้นเท่าไหร่ด้วยนะ
อืมอืมอืม
สำคัญคือการตอบลูกค้ากัน
ค่ะ
เรื่องสินค้าเนี่ยสำคัญสุดในการทำโซเชียล
ค่ะนี่นี่แค่ข้อสามเท่านั้นนะข้อที่สี่พัฒนาไปถึงตอนไหนคะ
ครับ ครับ
อุปกรณ์สอนโพสต์ตอบคำถามสินค้า แล้วก็ไปสู่
คือมันคือสี่มันถึงก้าวถึงระดับพวกที่สามารถที่จะ เป็นระบบ automatic แล้วจะมีการสอนเรื่องการทำ
อืม
automatic การโพสต์ยังไงไม่ต้องใช้มือโพสต์ไม่ต้องใช้เครื่องมือแบบไหน
อือฮึ
คือต้องขั้นสูงอีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่มีความชำนาญด้านเทคโนโลยีแล้ว
คนที่มีความเชี่ยวเชี่ยวชาญทางด้านโลกเครือข่ายแล้ว
คือ ด้านไอ้ ไอ้อุปกรณ์ด้านไอ้เทคโนโลยีเทคเทคโนโลยี
อุปกรณ์ที่ใช้อุปกรณ์ได้อ่าอ่า มาช่วยเสริม
แบบพวกนั้นก็ต้องมีเพิ่มขึ้น
อืม automatic นะคะ นี่ก็คืออีกกลุ่มหนึ่งเราก็สอนได้เหมือนกัน
ครับ สอนสอนให้นะครับแล้วก็ต่อมาก็คืออีกกลุ่มหนึ่งคือจะต้องสอนนักลงทุน
ค่ะ
นะครับคุณต้องการทำเป็นธุรกิจ
ดิฉันสงสัยอืม
ครับ
นักลงทุนสอนยังไงเออ
ครับ
ค่ะ
ลงทุนว่าคุณต้องสามารถวัดผลได้คุณลงทุนกี่บาทแล้วคุณจะต้องคาดการณ์ยอดขายเท่าไหร่
อืม
อย่างเงี้ยคือคุณต้องลงทุนนะในการที่จะทำธุรกิจต้องมีงบสื่อโฆษณา
อืม อือฮึ ค่ะ
อะไรต่างๆแล้วก็จะมีช่องทางให้คุณไปใช้เงินในการโฆษณาแต่มันคุ้มนะคุ้มกับการที่คุณจะลงทุน
อือฮึ อืม
นะแล้วก็จะมีการ
นี่ก็คือเรามีขั้นตอนพวกนี้แล้วก็ต้องใช้งบเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ที่ตอบรับกลับมา
ต้องต้องมีครับ ครับมันมีหลายขั้นตอนมาก
อันนี้คือบริษัทไม่ได้ไม่ได้จ่ายให้
ครับคือเราก็จะสอนต้องสอนนะต้องสอนเขาให้เขาให้ให้เขาเป็นนักลงทุน
สมาชิกต้องลงทุนเอง ให้เขาเป็นนักลงทุนคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณขายทีละกล่องกับคุณขายในรูปแบบแพ็กเกจ
นักใช่ต้องสอน ถูก
อ่า มันจะรวยต่างกันนี่คือ
คืออย่างเช่นคุณ ทำแบบธรรมดาคุณก็มียอดขายเดือนละหมื่นสองพันบาทนะครับต่อเดือนนะก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับเมื่อก่อนขายตรงยุคอดีตออฟไลน์เนี่ยเราขายสินค้าส่วนตัวเดือนละพันหนึ่งเดือนละสักสองสามร้อยก็เก่งแล้วนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ขายส่วนตัวนะฮะ
ค่ะ
แต่นี่ถ้าคุณโพสต์ธรรมดาที่เราสอนหนึ่งหนึ่งสองสามเนี่ยคุณมียอดขายเดือนละหมื่นสองหมื่นก็เก่งแล้วฮะ
อือฮึ
แต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุนเนี่ยคุณจะก้าวไปสู่ยอดขายหลักแสนหลักล้าน
อืมนักลงทุน
แล้วคุณแล้วคุณกำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับ
จะต่างจากการเป็นสมาชิกธรรมดานะคะข้อ
ครับจะมีการสอน
ขั้นตอนสุดท้ายข้อที่หก
ก็จะเป็นการสอนเรื่องการบริหารเครือข่ายแล้วครับ
การบริหารเครือข่ายในโลกออนไลน์ด้วยนะ
เครือข่ายเครือข่าย เครือข่ายนักเครือเครือข่าย seller นี่แหละเครือข่ายนักขายนี่แหละฮะ
อ่า
คือเราแนะนำเขามาขายสินค้าเขาทำทำกำไรได้ แล้วคุณจะต้องมีการสร้างเครือข่ายนักขายให้เยอะนั่นคือเกิดเป็นธุรกิจ
อ๋อ อืม
เอ็ม เอ็ม แล้ว
อืม ค่ะ ข้อนี้สำคัญมากนะคะ การบริหารเครือข่ายของนักขาย เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันช่วงหน้าว่าบริหารอย่างไรให้เป็นธุรกิจส่วนตัว แล้วก็สามารถคว้าเงินล้านได้ เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าค่ะ